เฮ็ดหลายหลายเลย
ให้กินข้านเก็บเห็ดครับครับกินครับกิน
เขาสิด่าพ่อจ้ะ
แล้วไม่ขอสิมาให้เก็บ
เขาว่าเห็ดลิ้นจือ
ครับกินมันหลายหลาย
เขาบอกว่ากินบำรุงกำลังนะคะ
ครับกินครับกิน
เสหมุนอายะแล้วครับเห็ดครับ
นั่นเห็ดหาด
เห็ดหาด
มีเห็ดลิ้นจือค่ะ
ลูกพี่มอนตุ๊กแล้วหน
กินดิบสมอง
เขากินตัวก็ไปเขามา
ที่ว่าเสียเวลาเฮามันจังได๋ นี่เห็ด
ยัง แม่วิ่งวิ่งอย่าเอาหมวกไว้วิ่งนี่ เอาเห็ด เห็ดบอหลายซื่อๆเอากินกินกิน
กินกินได้บัดนี้แห้งนะ
ห่อข้าว
เอามากินไหม
มาเด้อลูกหลานเลย
ลูกหลานทุกผู้ทุกคน
มาหาเห็ดกับ บ้าบอหลาย เอาบีให้เพิ่นเจ้าปูดหินในเตี้ยใบเขาอีกแน่
เดี๋ยวให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
ที่จะทาน
เราสมรักษาลูกหลานกินเห็ดปวกดอกบักใหญ่ตัวนี้
สมรักษา ดอกใหญ่ให้เพิ่นเจียวได้หลายเอาให้โชคให้มีให้หมานต่อไปเด้อ
อ้าวให้โชคให้หมานเด้อเฮ็ดหยังเฮ็ดมากค่ะขึ้นเด้อที่มักเรือโคก
ไปใช้มาใช้ก็ให้อยู่รอดปลอดภัยหมดนี้ แก้วโอ้คุณพี่น้องเอ้ย
นั่งไฟเตียงสี่ครับ
กินกินกิน
กำลังจออีกก็มี
มาเด้อลูกหลานเลย จะหาเฮ็ดน้ำกัน วันนี้นี่เสบียงอาหารพร้อมแล้วปัญหานั้นเมื่อหิวข้าวหิวน้ำ บ่มากก็เฮ็ดหลายหลายเอิ่นมันวอนอยู่ว่ามาหาเอาแหน่มันสิเน่า ซุ่มไปก่อนจะอยู่ไสดอก มันบ่ บ่ วิ่งเวียนอยู่ที่ เฮ็ดมีมีดตัวพุ่นนะ ว่าเฮ็ดคือโผดเฮ้อ
หลายอยู่เด้อเห็ด
โอ้ยเป็นหน้าลูกหลวงเข้าไปในหันเฮ็ดอัน
ไปเอาอยู่เฮ็ดตาสิเอามาอยู่
ข้าเอ้ยเป็นแฟนเป็นแฟนอยู่
ขอนี่เด้อจะปูจะตาเอ้ย จะทินจะทาน นี่เบิดนี่ละ
นี่หวาน เอากินกับแก้วปลาแดกก่อน
นี่ก็ หินปลาก็มีมันน่ะบ่หนวดบอนเพิ่น
ปลาหาเห็ดพี่น้องอาชีพประจำวันนี่ขอเรา
เขาเกิดให้กินก็หาเขาก็ก่อน เฮ็ดก็มี
เห็ดหลายเนาะ
หาข้าวเนี่ย
นี่คนน่ะเมื่อกี้ เดี๋ยว
เอามีดจิ้มเนี่ย
ใส่มือแล้ว อาวุธประจำกาย
เราไปทิ้งขานเก็บเห็ดสมมติว่า
เฮ็ดหลายหลายเลย
ให้ทิ้งขานเก็บเห็ดครับครับกินครับกิน
เขาสิด่าพ่อเจ้า
ยังไม่ขอสิมาให้อันเก็บครับกินมันหลายหลาย ครับกินครับกิน ครับกินพี่น้อง
คุณนะเฮ็ดแดงๆนี่บานโอ้ยคุณนะอีก
มันหลายหลาย ทางสิบ่ได้เก็บ
เฮ็ดแดงๆนี่นะ
โอ้หิวข้าวหลายอย่างนี่ ข้าวหิวข้าว
ข้าวเช้าบ่ทันได้กินเด้อจ้ะ
หิวข้าวพี่น้องเลย
หามากินข้าวกับวันนี้ป้าติ๋มเอา นั่งใส่ล่ะ
เอ้ย
หาไปปูติหาศาสตร์
หาสอบ
ไม่ละเนาะหิวเนาะ
เอาละ เกี่ยวพื้นที่กันเฮา เสียมากสิเฮา จำไว้
มาแม่ไม่เกาะ
มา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 พี่น้องเอ้ยต้มหน่อไม้
เกาะพี่ชาย มาเด้อ
เด้อตายแล้วบ่
มาเด้อ
เอาใจไปตอง
เข้าใจ
อันลูกพี่มอนตุ้งแล้วหัน
กินดิบสมบ่
ลูกพี่จ้อเข้าไปเขามา
ที่ว่าเสียเวลาเฮามันจังได๋ ที่ข้าว
ลิงดีเลย
ว่ามาขูบเลย นี่เฮ็ด
ตกเฮีย
เฮ็ดหลายนั่น
เฮ็ดแนวมาเฮ็ดนั่น
โอ้ห่อนหลายหิวข้าวก็หิว เอาเห็ดบ่หลายซื่อๆเอากินกินกิน
ตรวจจะมีเลยจะมาเน่า
กินได้บัดนี้หิวแห้งนะ
ห่อข้าว
เอามากินไหม
กินกินบักอูดก็มากินแม่ แม่ข้าห่อนอยู่สิตาย
มันก็สิเป็นลม
ขั้นคืมแล้วเป็นจังซั่นได้ข่อย
กินกินกิน
กำลังจออีกก็มี
โอ้ย กระเพาะ ย่านไปแวะฉีดยาหมอเตี่ยอยู่เดียวนี่
มาแม่ขอมามามา
กิน
แล้วจะเป็นลมอ่ะ
สิกินอยู่ ผลเอาใหม่ก็เหี่ยวเบิด
ส่วนเป็นล่ากินกับร้าน
มากินข้าวนะเว้ย
แม่ขอก็สิเป็นลม
โอ้ย
ป้าก็สิเป็นลมอย่างหิว
ไฟมาแล้วบ่อูดอยู่บ้าน กินคุณติโอ้เขา
คือลิฟต์ที่ไฟ
เห็ดปวกกัน
พี่น้องเวทอยากได้กินนะคุณ เห็ดปวก
น้อยพักกันอยู่นะบ่ได้บ่
สองตัวหนู
เซลมาบ่
บ่ดี
เพิ่นกำลังไปออยเอากันอยู่
ไผ
เรื่องนี้ก่อน
โอ้ย
กวน
อยากน้ำบ่อยเพิ่นบ่จักหวีเพิ่นเนี่ย
ของหวาน
หวีเพิ่นเนี่ย
กินเบิด
แก้วก็เป็นตะยุบดีแหละ
มาแม่ ทำไม
มันก็ขนม
ขนมก็หวานนะ
หวานบ่
หวานโพด
แล้วเขาแก้เบาหวาน เดี๋ยวมันหนักเข้าไป
มันค่อยเมื่อแล้วบ่ หลายจะเกิดอะไรเฮ็ด
มันก็มีแต่พืชแต่พืชหลายหลาย
หวานหลายเว้ย
ขนมกับหวานตัว
หวานเนี่ย เย็น
ต้องไปโจทย์กับเปรี้ยวปลาแดก
นี่ก่อนนะ
เดี๋ยวเขามาพี่แก้มก่อน
เออ
เอาสักก่อน
เขาออนเฮ็ดบวก
มาก่อยบ่ก่อย โอ้ยก็ปรุงก็สาดก็ดู ก็รอยกับเก็บโต๊ะ
หัวกลางปลาพี่น้องเอ้ย โอ้ยแซ่บหลายกินข้าวปลา
อุ้ยอุ้ย
อย่างนี้เราบ่ได้ให้จำบ่บังหัน
อะไรแล้ว
ดอกหนึ่งเลย
เฮ็ดบวก จังหยัง
จ้างคนนะ
มันปัญหาเหรอ
คือไป คนกับขานน่ะมันเฮ็ดเกิดหลายเนาะ
อิ่มกันหมด
เกิดพระโล
แต่เก่าก็ยังเห็นแต่คนมันอิ่มคือเฮ็ดหลาย
อันนี้บ่มีคนนะ
มันหลายหลาย
เขาไปทางอื่น
มีทางไปใหม่
ไปหยังเขาอิ่มเป็น
เบื่อแล้วติ
ก็ไปอยู่แต่ละอูก็ไป
อยู่ใน
เบื่อแล้ว
อยู่หน้าเลยนี่
กระเป๋า
บางคนก็ทับถิ่มก็มีเห็ด
ไอ้พอเด้อก็ไปอยู่หน้านี่เด้
บางคนก็เทถิ่มก็มี มันหลายหลาย พี่น้องเอ้ย
เอาไปไว้เถียงนี่ได้เลย
ใกล้ อยู่กันกับแจ่วปลาแดกคักเลยหนุ่ม
ให้แม่ก็กินข้าวบ่ได้ ถ้าเมื่อยหลาย
ไง ลิงเห็ด
ใช้บาหวาน
วันเดียว
เฮ็ดหลายโพดติ
ขึ้น
เจอทะโลเนาะ หาอยู่ย่างกลับมาก็ยังเห็นอีก
โอ้ยบ่อึด ไปเหอะ
สงสัยเบาหวานขึ้นพอเรา
ปลาแดกแล้วมันจะแสบหลายเดียวแก้ว
เอา
มันสมัยก็กินจริงๆโอ้ย แต่คำตอนคำตอน
เดี๋ยวนี้กินบ่เก่งอะ
นั่นกกไข่เน่ามีอยู่ต้นหนึ่งเดียว
อืม
นั่นหน่วยก็มีได้
นี่หน่วยจ้ะตำดีแท้นี่
เอาไปตำ นั่นเอ๊ะกกไข่เน่าเดียวพุ่น
นี่พุ่นหลายซ้ำพุ่นหน่วยมัน
โอ้ยเฮาบ่เห็นจักเทื่อมัน
แต่กี้มันเกิดอยู่น้ำหิน
ขนมต้องเอียงกกใหม่
นี่เอามาเทใส่กันนั่นนี่
โอ้ขนม
แต่เก็บบ่อยากไรปานใดนี่
เฮ็ดหำบ่
งาม
เพราะว่าอยากไรปานใดเห็ดมันที่เดียวเนี้ย
หลายหลาย
เขาคือข่อยก็มี ไอ้ นี่
ฮักอีสานบ้านเฮาคนบ้านเฮาเป็นตาฮัก ฮักอีสานบ้านเฮาคนบ้านเฮาเป็นตาฮัก บ่เชื่อลองมาเบิ่งคักๆแล้วเจ้าสิมักฮักอีสานบ้านเฮาแล้วเจ้าสิมักฮักอีสานบ้านเฮา
หลายหลาย นั่นนะหลังก็ไม่ก็มันออกมาดอก ดอกแม่นถีมน้ำก่อน หลายหลาย ซ้ำนี่ก็พอนู่นถิ่ม พี่น้องเอ้ย หลายหลาย
เก็บหลายหลายเนาะ เป็นที่ต้องเก็บ